สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะต้อง work from home นะคะทำงานอยู่ที่บ้าน นั่งหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆค่ะ แล้วเมย์เป็นคนที่ชอบนั่งไขว่ห้างเป็นอย่างมากเลยนะคะ เลยพบปัญหาเป็นเส้นเลือดขอดและเส้นเลือดฝอยที่ขาค่ะ ก็เลยต้อง search หาตัวช่วยดีๆนะคะ ในทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็เลยพบตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ออสเวลไลท์ AWL น้ำมันเมล็ดองุ่น ผสมน้ำมันอะโวคาโด และอะเซโรล่าเชอร์รี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกเลยว่ามีเมล็ดองุ่นถึง 50,000 มิลลิกรัม ในรูปแบบน้ำมันสกัดเข้มข้นถึง 92% นะคะ ที่ร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ภายในเวลา 20-30 นาทีเลย และในนอกจากนั้นนะคะ จะมีสารสกัดจากผลอะโวคาโดค่ะ ที่มีทั้งวิตามิน A D E และกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ของทาง ออสเวลไลท์ เลยนะคะ ตรงนี้จะสามารถช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นค่ะ ลดอาการเป็นเส้นเลือดขอด เส้นเลือดฝอยนะคะ แถมอีกอย่างหนึ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องผิวพรรณค่ะ นอกจากผิวพรรณที่จะแข็งแรงขึ้นสว่างขึ้นนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่านุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากด้วยนะคะ วิธีทานก็ไม่ยากค่ะ ทานเพียงวันละ 1-2 แคปซูลเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เมย์ได้ลองทานมาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยจางลงนะคะ ผิวก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นค่ะ ถามว่าปลอดภัยไหมต้องบอกก่อนว่าตัวออสเวลเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเขาจะมีอย.ของทางประเทศออสเตรเลีย และตอนนี้ก็มีอย.ของทางประเทศไทยด้วยนะคะ หาซื้อไม่ยากค่ะ ตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง Facebook ออสเวลไลท์ ค่ะ